สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูแอปในรายวิชาวิทยาศาสตร์กับกิจกรรม Enrichment นะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ หรือทำกิจกรรม เราจะต้องเจอคำถามกระตุ้นความคิดใช่ไหมคะ เราจะไม่รอช้าค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ เกมกระตุ้นความคิดนะคะ จะเป็นเกมอะไรเอ่ยหายไปค่ะ คุณครูแอปนะคะ ก็จะมีตัวอย่างเกมมาให้นักเรียนได้ดูกันก่อนนะคะ เช่น ภาพนะคะก็จะมีอักษร A B C ใช่ไหมคะ ค่ะ ให้นักเรียนจำอักษรทั้ง 3 อันนี้ แล้วคุณครูแอปนะคะ ก็จะเอาออกไป 1 ตัวอักษรค่ะ แล้วจะถามว่าอะไรหายไป นักเรียนคิดว่าอะไรหายไปคะ เก่งมากค่ะ ตัว B นั่นเองนะคะที่หายไป นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ ให้น้องๆนะคะจำสีเหล่านี้ไว้นะคะจำเอาไว้เลยนะคะ แล้วให้ทายว่าสีอะไรหายไป คุณครูแอปให้เวลาจำ 10 วินาที เริ่มค่ะ คุณครูแอปก็ได้เอาสีออกไปแล้วนะคะ คุณครูแอปให้เวลาคิดอีก 10 วินาที เริ่มค่ะ ค่ะ จากภาพนักเรียนเนี่ยคิดว่าสีใดหายไปคะเรามาดูเฉลยพร้อมกันนะคะ นักเรียนจะทายสีถูกหรือเปล่าเอ่ย เก่งมากค่ะ สีเหลืองนั่นเองค่ะที่หายไป ใครตอบถูกตบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ เราจะเริ่มข้อที่ 2 กันค่ะ ให้น้องๆจำคำเหล่านี้ไว้นะคะ ว่าคำใดหายไปก็จะมีคำว่ามะม่วง มะนาว มะพร้าว มะยม มะดัน มะละ แล้วก็มะลุมนะคะ คุณครูแฮปนะคะ ให้เวลาจำ 10 วินาทีค่ะ เริ่มค่ะ ค่ะ คุณครูแอปได้เอาคำออกไปแล้วนะคะ 1 คำ นักเรียนคิดว่าคำอะไรหายไปคะ คุณครูแอปให้เวลานึก 10 วินาทีค่ะ ค่ะ นักเรียนคิดว่าคำอะไรหายไปคะ เก่งมากค่ะ มะนาวค่ะ เราไปต่อข้อ 3 กันค่ะ ค่ะ ให้น้องๆจำรูปทรงเหล่านี้ไว้นะคะ แล้วดูนะคะว่ารูปทรงอะไรหายไปนะคะ คุณครูแอปให้เวลาจำ 10 วินาที เริ่มค่ะ ค่ะ คุณครูแอปได้ดึงรูปทรงเลขาคณิตออกไป1รูป นักเรียนนึกดีๆค่ะ ว่ารูปทรงเลขาคณิตอะไรหายไป คุณครูแอปให้เวลานึก 10 วินาทีค่ะ นักเรียนคิดว่ารูปทรงอะไรหายไปคะ เก่งมากค่ะ หกเหลี่ยมนั่นเองค่ะ เราไปต่อกันข้อที่ 4 เลยนะคะ ค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ ว่ามีขนมอยู่ทั้งหมด 7 ชิ้น ให้นักเรียนจำว่ามีขนมอะไรบ้าง คุณครูแอปให้เวลา 10 วินาทีค่ะ ครูแอปได้ดึงขนมออกไปแล้วนะคะ คุณครูแอปให้นักเรียนเนี่ยนึกอีก 10 วินาทีค่ะ ว่าขนมอะไรหายไป เริ่มค่ะ นักเรียนคิดว่าขนมอะไรหายไปคะ เก่งมากค่ะ ช็อกโกแลตนั่นเองค่ะ เราไปต่อกันที่ข้อที่ 5 เลยนะคะ มีเดือนทั้งหมด 9 เดือน นักเรียนต้องจำให้ครบนะคะ คุณครูแอปให้เวลาจำทั้งหมด 10 วินาที เริ่มค่ะ ค่ะ คุณครูแอปได้ดึงเดือนออกไปแล้วนะคะ 1 เดือน นักเรียนคิดว่าเดือนอะไรที่หายไป คุณครูแอปให้เวลานึก 10 วินาที เริ่มค่ะ นักเรียนคิดว่าเดือนอะไรหายไปคะ เก่งมากค่ะ เมษายนนั่นเองค่ะ เป็นไงคะ สนุกไหมคะ ให้นักเรียนปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ก่อนที่เราจะทำกิจกรรม คุณครูแอปจะพานักเรียนไปทบทวนเนื้อหาความรู้กันก่อนนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เพื่อให้นักเรียนสังเกตและอธิบายลักษณะของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตได้ 2. เพื่อให้นักเรียนเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตได้ 3. เพื่อให้นักเรียนนำความรู้และทักษะการบูรณาการเชื่อมโยงความคิดเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์
เย้ ในที่สุดก็ถึงวันหยุดแล้ว พรุ่งนี้จะเล่นให้เต็มที่เลย
เอาแต่เล่น เดี๋ยวก็ลืมทำการบ้านที่ครูสั่งหรอก ที่ให้เขียนบันทึกประจำวันนะ
โถ่เอ้ยน่าเบื่อจังเลยอ่ะ <laughs> ว่าไงเจ้าซีซ่า คิดถึงฉันละสิ โพล่า ฉันนึกอะไรสนุกสนุกออกแล้วล่ะ ฉันจะเขียนบันทึกประจำวันของซีซ่าดีกว่า มันไม่เหมือนใครด้วยอ่ะ
แต่เจ้าซีซ่าเป็นสุนัขนะ จะใช้ได้เหรอ
ก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนี่ ถ้าไม่เชื่อ พรุ่งนี้ก็มาลองสังเกตดูกันว่าเจ้าซีซ่าทำอะไรบ้าง
โอเค น่าสนุกดี ทำไมต้องสวมหมวกอะไรมาด้วยล่ะลิปดา
ก็แต่งเป็นนักสืบไง ก็เราจะแอบตามสืบชีวิตประจำวันของเจ้าซีซ่ากันนี่นา ก็ต้องเต็มที่กันหน่อยสิ และโพล่าไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยหรือยังไง
นี่ฉันเตรียมสมุดบันทึกมา แล้วก็ทำตารางเปรียบเทียบด้วยว่าเจ้าซีซ่าทำอะไรเหมือนเราหรือเปล่า มีประโยชน์กว่าหมวกของเธอเยอะเลย
เงียบเงียบเจ้าซีซ่าตื่นแล้วเห็นไหม เฮ้ย ไม่เห็นทำอะไรเลยนี่นา ตื่นมาก็นอนต่อเลยอะ
ก็เห็นบอกว่าอยากนอนทั้งวันเหมือนกันไม่ใช่เหรอ แต่ดูดีๆ ถึงซีซ่าจะนอนอยู่ แต่มันก็ไม่ได้นอนอยู่เฉยๆนะ
จริงด้วยนะ ถึงจะเช้าแต่ก็ขยับตัวตลอดเลย ทำไมล่ะ อ๋อ
อ๋อ
ที่แท้ก็หายใจอยู่ไง
ที่แท้ก็หายใจอยู่ไง
เหมือนกับพวกเราเลยนะ
ทั้งซีซ่าทั้งพวกเราก็ต้องหายใจเหมือนกัน
เอ๊ะแล้วเมื่อไหร่มันจะลุกขึ้นมาทำอย่างอื่นสักทีล่ะเนี่ย
ลิปดา อย่าลืมให้อาหารเจ้าซีซ่าด้วยนะลูก
จริงด้วยนะมัวแต่คอยดูลืมให้อาหารเลยอะ เฮ้ยนั่นไงมันกินอาหารแล้ว
สุนัขต้องกินอาหารแล้วลิปดาล่ะ
ก็ต้องกินนะสิเมื่อเช้ายังกินข้าวตั้ง2 จานแน่หามาได้ยังไงอะ
งั้นก็เหมือนกัน
เฮ้ยเมื่อกี้เจ้าซีซ่าทำอะไรอะทำได้แปลกๆ
ไม่รู้สิอยู่ตรงนี้มองไม่ค่อยเห็นด้วยอะ
ถ้าอย่างนั้นต้องนี่เลยแว่นขยายนักสืบ
โอ้โหสุดยอดแล้วมันพิเศษตรงไหนเหรอ
ไม่มีหรอกก็แค่แว่นธรรมดานี่แหละส่องเอาบรรยากาศไง <laughs> เอ๊ะนี่มันอะไรนะเฮ้ยเจ้าซีซ่า
แสดงว่ามีการขับถ่ายด้วยสินะแล้วลิปดาล่ะ
นี่ถามจริงๆใช่ไหมะ เจ้าซีซ่าตัวสูงขึ้นนี่นา
ลิปดารู้ได้ยังไงอะ
ก็นั่นไงที่กำแพงมีรอยขีดที่ฉันเคยวัดความสูงของซีซ่าเมื่อก่อนน่ะเมื่อกี้นี่ตอนที่ซีซ่าเดินผ่านมาก็เห็นว่าสูงกว่ารอยเก่าตั้งเยอะแน่
อ๋อแบบนี้ที่บ้านโพล่าก็ทำเหมือนกันโพล่าก็สูงขึ้นทุกปีด้วย
ฉันก็เหมือนกันนั่นแหละ
งั้นซีซ่าก็มีการเจริญเติบโตเหมือนคนสินะ มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าเหมือนกันสมกับเป็นเจ้านายสัตว์เลี้ยงเลย สุดท้ายก็กลับมานอนสินะ
โห อะไรเนี่ยเจ้าซีซ่าวันๆก็เอาแต่กินถ่ายเล่นแล้วก็นอนนี่นาไม่เห็นทำอย่างอื่นเลยอะอย่างเงี้ยลิปดาทำบ้างดีกว่า
เออลิปดานั่นใครอะ
ขโมย
นี่ไงซีซ่ามันก็ทำงานเหมือนกันนะช่วยเฝ้าบ้านแถมยังไล่ขโมยให้ไง
ขอโทษทีนะซีซ่าที่คิดว่าแกไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
ที่เราบันทึกมาแสดงว่าทั้งคนทั้งสุนัขก็มีกิจกรรมเหมือนกันเลยนะ
ใช่ทั้งหายใจกินขับถ่ายเจริญเติบโต ตอบสนองสิ่งเร้า และก็นอนด้วย
ก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันนี่นา แต่ว่ามีอย่างหนึ่งนะ
อะไรเหรอโพล่า
ก็ซีซ่ามีรายการทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 7 รายการ แต่ลิปดามี 1 2 3 4 5 6 6 รายการ ซีซ่ามีช่องทำงานว่าเฝ้าบ้านกับไล่ขโมยด้วย แต่ว่าลิปดายังไม่มีเลยนะ เพราะงั้นต้องตั้งใจเรียนแล้วก็ทำการบ้านด้วยล่ะ ไม่งั้นจะอายเจ้าซีซ่านะ
โธ่นึกว่าลืมแล้วซะอีกนะเนี่ย
สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราสามารถแบ่งออกได้เป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ คือสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ลักษณะของสิ่งที่มีชีวิต คือ สามารถหายใจได้ กินอาหารได้ ขับถ่ายได้ เคลื่อนไหวได้ ตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ มีการเจริญเติบโตและสืบพันธุ์ได้ ส่วนลักษณะของสิ่งที่ไม่มีชีวิตจะตรงกันข้ามกับสิ่งที่มีชีวิตคือ ไม่สามารถทำแบบเดียวกันกับสิ่งที่มีชีวิตทำได้ น้องๆลองไปสังเกตดูได้ว่า สิ่งที่อยู่รอบตัวอะไรเป็นสิ่งมีชีวิต อะไรเป็นสิ่งไม่มีชีวิต ลองใช้วิธีแบบโพล่าดูก็ได้นะคะ
จากคลิปวิดีโอ ถ้านักเรียนยังไม่ค่อยเข้าใจ ครูแอปจะอธิบายให้นักเรียนฟังอีกหนึ่งครั้งนะคะ เราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ลักษณะของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งต่างๆรอบตัวเรามีอยู่มากมายและมีความแตกต่างกันออกไป ทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เราเรียกว่าสิ่งต่างๆรอบตัวเรา สิ่งต่างๆรอบตัวเราสามารถจำแนกเป็นสองกลุ่มใหญ่ได้แก่ สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ลักษณะของสิ่งมีชีวิต สิ่งต่างๆรอบตัวเราจะมีสิ่งมีชีวิตมากมายอาศัยอยู่ โดยมีทั้งสิ่งมีชีวิตที่เป็นคน สัตว์ และพืช ในการสังเกตว่าสิ่งใดเป็นสิ่งมีชีวิตนั้น เราสามารถสังเกตได้จากลักษณะสำคัญต่างๆ ดังนี้ 1. หายใจได้ 2. กินอาหารได้ 3. เคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้ 4. มีการสืบพันธุ์ 5. มีการเจริญเติบโต 6. มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า 7. มีการขับถ่าย 1. สิ่งมีชีวิตต้องการอากาศในการหายใจ เช่น คนและสัตว์ หายใจเพื่อการดำรงชีวิต ส่วนพืชหายใจเพื่อนำแก๊สบางชนิดไปใช้ในการสร้างอาหาร หากสิ่งมีชีวิตทุกชนิดไม่มีอากาศหายใจก็จะตายในที่สุด 2. สิ่งมีชีวิตต้องการอาหารและน้ำ เพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโตและดำรงชีวิตอยู่ได้ หากสิ่งมีชีวิตได้รับอาหารและน้ำไม่เพียงพอ อาจทำให้ไม่เจริญเติบโต และตายในที่สุด 3. สิ่งมีชีวิตสามารถเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้เอง คนและสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้เอง เช่น คนเดิน สุนัขวิ่ง นกบิน ส่วนพืชนั้นไม่สามารถเคลื่อนที่เองได้ แต่มีการเคลื่อนไหวได้ เช่น การโน้มลำต้นเข้าหาแสง การหุบใบของพืชบางชนิดเมื่อถูกสัมผัส 4. สิ่งมีชีวิตมีการสืบพันธุ์เพื่อออกลูกออกหลาน ซึ่งเป็นการดำรงเผ่าพันธุ์ให้คงอยู่ 5. สิ่งมีชีวิตมีการเจริญเติบโต สิ่งมีชีวิตทุกชนิดจะมีการเจริญเติบโต เช่น คน สัตว์ และพืช 6. สิ่งมีชีวิตมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ และพืช จะมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า และเกิดเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไป ทั้งนี้เพื่อตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมที่อาศัยอยู่ และเพื่อการอยู่รอดในสภาพแวดล้อมนั้น 7. สิ่งมีชีวิตมีการขับถ่าย โดยคนและสัตว์ขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย เช่น เหงื่อ ปัสสาวะ อุจจาระ ส่วนพืชมีการขับถ่ายของเสียออกมาในรูปแก๊ส และไอน้ำทางปากใบ เช่น การคายน้ำ ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิต เราสามารถสังเกตลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตได้ดังนี้ 1. ไม่หายใจ 2. ไม่กินอาหาร 3. ไม่เคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ 4. ไม่มีการสืบพันธุ์ 5. ไม่มีการเจริญเติบโต 6. ไม่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า 7. ไม่มีการขับถ่าย สิ่งมีชีวิตเราสามารถแบ่งออกได้เป็น2ประเภทคือ 1. สิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น ดวงอาทิตย์ ก้อนเมฆ แม่น้ำ 2. สิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น บ้าน โทรทัศน์ โทรศัพท์ เป็นต้น สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตจะมีลักษณะสำคัญตรงข้ามกัน ซึ่งเราสามารถเปรียบเทียบลักษณะที่แตกต่างได้ดังนี้ อันนี้คือตารางเปรียบเทียบนะคะ ลักษณะของสิ่งมีชีวิต 1. หายใจได้ 2. กินอาหารได้ 3. มีการสืบพันธุ์ 4. มีการเจริญเติบโต 5. เคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้ 6. มีการขับถ่าย 7. มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า ลักษณะของสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ 1. ไม่หายใจ 2. ไม่กินอาหาร 3. ไม่มีการสืบพันธุ์ 4. ไม่มีการเจริญเติบโต 5. ไม่มีการเคลื่อนที่และเคลื่อนไหว 6. ไม่มีการขับถ่าย 7. ไม่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า ค่ะ จากบทเรียนข้างต้นนะคะ เรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เพื่อตรวจสอบความเข้าใจว่านักเรียนเข้าใจกันมากน้อยแค่ไหน คุณครูแอปค่ะ มีคำถามมาให้นักเรียนร่วมกันตอบด้วยนะคะ เราไปตอบคำถามกันดีกว่าค่ะ ข้อที่ 1 ข้อใดเป็นสิ่งมีชีวิต คุณครูแอปให้เวลาคิด 10 วินาทีนะคะ เริ่มค่ะ ค่ะ ข้อที่ 1 ตอบอะไรคะ ใช่ค่ะ ขอไข่ ต้นไม้และพืชต่างๆ เป็นสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนไหวได้ เจริญเติบโตได้ หายใจได้ ขับถ่ายได้ และขยายพันธุ์ได้ค่ะ ข้อ 2 ค่ะ ข้อใดเป็นสิ่งไม่มีชีวิต คุณครูแอปให้เวลาคิด 10 วินาที เริ่มค่ะ ค่ะ ข้อ 2 นักเรียนตอบอะไรคะ ค่ะ เก่งมากค่ะ คอควาย คอมพิวเตอร์ไม่เป็นสิ่งมีชีวิต เพราะไม่สามารถเคลื่อนที่เองได้ กินอาหารไม่ได้ ขับถ่ายไม่ได้ หายใจไม่ได้ และขยายพันธุ์ไม่ได้ค่ะ ต่อไปข้อ 3 ค่ะ ข้อใดเป็นสิ่งมีชีวิตและหายใจได้ คุณครูแอปให้เวลาคิด 10 วินาทีค่ะ ค่ะ ข้อ 3 นักเรียนตอบอะไรคะ ใช่ค่ะ กอไก่ ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถหายใจได้โดยใช้การหายใจทางปากใบนั่นเองค่ะ ข้อ 4 ค่ะ ข้อใดเป็นสิ่งมีชีวิตและสืบพันธุ์ได้ คุณครูแอปให้เวลา 10 วินาทีค่ะ เริ่มค่ะ ค่ะ ข้อ 4 ตอบคอควายค่ะ เก่งมากค่ะ สุนัขเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสืบพันธุ์ได้ กินอาหารได้ หายใจได้ เคลื่อนที่เองได้ และขับถ่ายได้ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตที่นักเรียนได้เรียนไปข้างต้นนี้ นักเรียนพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วค่ะ คุณครูค่ะ มีกิจกรรมมาให้นักเรียนได้ทำค่ะ กิจกรรม enrichment นะคะ ลักษณะเฉพาะตัวของฉันค่ะ ให้นักเรียนอ่านสถานการณ์พร้อมๆกันนะคะ คุณครูได้พานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ไปสำรวจสวนสัตว์ โดยครูให้นักเรียนจำแนกสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต เพื่อสำรวจสัตว์ภายในสวนสัตว์แห่งนี้ และบอกด้วยว่าสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตมีทั้งหมดกี่ชนิดค่ะ เมื่อนักเรียนอ่านสถานการณ์เสร็จแล้ว นักเรียนก็มาตอบด้วยนะคะว่า สิ่งมีชีวิตมีทั้งหมดกี่ชนิด สิ่งไม่มีชีวิตมีทั้งหมดกี่ชนิดค่ะ ข้อ 1 ค่ะ ให้นักเรียนสำรวจหรือสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตรอบๆบริเวณบ้านของนักเรียน พร้อมทั้งวาดภาพหรือติดภาพลงในใบกิจกรรม แล้วบันทึกผลนะคะ ค่ะ ในการทำกิจกรรมครั้งนี้ นักเรียนได้ใช้ทักษะกระบวนการต่างๆในการบูรณาการ ซึ่งมีทักษะใดบ้าง เราไปดูกันค่ะ S วิทยาศาสตร์ นักเรียนได้ใช้ความรู้และทักษะอะไรบ้างในกิจกรรมนี้ T เทคโนโลยี นักเรียนได้ใช้ทักษะกระบวนการใดบ้างในการใช้เทคโนโลยีในกิจกรรมนี้ E วิศวกรรมศาสตร์ นักเรียนใช้ทักษะกระบวนการและความรู้อย่างไรในกิจกรรมนี้ M คณิตศาสตร์ นักเรียนใช้ความรู้คณิตศาสตร์ในเรื่องใดบ้างในกิจกรรมนี้ 2. จากกิจกรรมลักษณะเฉพาะตัวของฉัน ให้นักเรียนนำความรู้และทักษะต่างๆในด้าน S T E M นำมาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ โดย S คือวิทยาศาสตร์ T คือเทคโนโลยี E คือวิศวกรรมศาสตร์ M คือคณิตศาสตร์ ให้นักเรียนนำมาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องกันด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนทำใบกิจกรรมของคุณครูแอปเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปใบกิจกรรม ส่งลงในแพลตฟอร์ม ภายในวันที่ 6 กรกฎาคมด้วยนะคะ ไม่สะดวกที่จะปริ้นใบกิจกรรม ให้นักเรียนทำลงในกระดาษ A4 ได้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปใบกิจกรรม แล้วส่งมาให้คุณครูแอปได้ดูกันด้วยนะคะ หากนักเรียนคนใดอยากศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม คุณครูแอปค่ะ มีใบความรู้และลิงก์เพิ่มเติมแนบให้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ กิจกรรม Enrichment ก็มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ